ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะพรีเมียร์ผลงานโคตรแพงแต่ค่าแรงโคตรถูก อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 แดนนี่อิงสโมสรเซาท์แฮมป์ตันค่าตัว 75,000 ปอนด์สมัยค้าแข่งกับหงแดงเรียกได้ว่าตกนรกทั้งเป็น เพราะตลอด 3 ปีในรั้วแอนฟิลด์พี่แกไม่สามารถเบียดขึ้นไปเป็นตัวจริงของทีมได้ทำให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับอาสาขอพาแดนนี่อิงมาเค้นฟอร์มเก่งๆด้วยตัวเองและพวกเขาก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ก่อนจะซื้อขาดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้นะครับพี่อิงซัดไปแล้ว 18 ประตูจาก 30 เกมรวมทุกรายการยึดตำแหน่งตัวจริงยาวๆนอนสบายและที่สำคัญคือค่าเหนื่อยปัจจุบันพี่แกรับอยู่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าไปวัดกับทีมใหญ่ๆมันอยู่ในระดับเดียวกับนักเตะค่าจ้าง 100,000 ปอนด์เลยนะเนี่ย อันดับที่ 9 อาดามาตราโอเล่จากสโมสรวูฟแฮมตันค่าเหนื่อย 43,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตัวนี้มีดีกรีอดีตเป็นถึงเด็กปั้นจากค่ายลามาเซียของบาร์เซโลนาแต่ทว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยไปสวยกับที่ไหนเลยจนกระทั่งปัจจุบันกลายเป็นดาวเด่นที่เฉิดฉายมากๆกับวูฟแฮมตันกับสไตล์ปีกที่มีความจี๊ดจ๊าดแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนก็คือการเล่นเวทหนักๆจนพี่แกมีร่างกายที่โคตรจะบึกบึนกล้ามเป็นมัดๆแต่ทว่าเรื่องของความเร็วคล่องตัวยังคงเหมือนเดิมนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อันตรายขึ้นกว่าเดิมมากผลงานซีซั่นนี้แกกดไป7แอสซิสต์4ประตูดังนั้นถ้าเกิดตราโอเล่สามารถยืนระยะได้ค่าเหนื่อย 43,000 ปอนด์มันจะกลายเป็นของถูกไปสำหรับเขาแน่นอน อันดับที่ 8 รูเบนเนเวสสโมสรวูฟแฮมตันค่าเหนื่อย 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆพี่แกคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่สมัยอยู่กับ FC ปอร์โตและกับพวกสโมสรใหญ่ๆในยุโรปต่างจ้องตาเป็นมันแต่ไม่รู้อะไรโดนใจพี่แกกลับเลือกวูฟแฮมตันวันเดอร์และปัจจุบันได้ค่าเหนื่อยแค่เพียง 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆแกย้ายไปทีมใหญ่ๆยังไงน่าจะได้เฉียดแสนแน่นอนเพราะสไตล์การเล่นของเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีจุดเด่นการคุมจังหวะและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีมากสถิติปีนี้รูเบนเนเวสมีสถิติการแย่งบอลคืนจากศัตรูได้219 ครั้งวางบอลไกลมากถึง153 ครั้งและแดนกลางของทัพเจ้าป่านะครับแน่นปึกแบบนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้ผู้ชายคนนี้จริงๆครับ อันดับที่ 7 ราอู คีมิเนสจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ค่าเหนื่อย 41,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นับว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ หลังระเบิดฟอร์มกดไป 22 ประตูจากการลงสนาม 44 นัด มีลุ้นพาพี่วูฟตีตัวไปเวทียุโรปในซีซั่นหน้า ถึงแม้วันนี้ทัพเจ้าป่าจะซื้อกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกมาด้วยรับสโมสรที่ 30 ล้านปอนด์แต่หารู้ไหมว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันอยู่ในเรทแค่ 41,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ถ้าดูจากผลงานแล้วขอบอกเลยครับว่าแม่งโคตรถูกทั้งที่โปรไฟล์ระดับนี้ถ้าไปเล่นให้กับทีมใหญ่ๆ มันควรจะได้เงินระดับ 100,000 ปอนด์บวก ถ้าหากสโมสรใดสนใจอยากได้ราอูไปร่วมทีมลองเอาค่าเหนื่อยมาล่อเลยครับ อาจจะได้ผลแน่นอน อันดับที่ 6 แจ็คกรีลิช แอสตันวิลล่า 35,000 ปอนด์ชื่อของเขาคนนี้กลายเป็นจุดสนใจและทำให้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามจีบมานานหลายปีแล้ว หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นที่เป็นคงเส้นคงวา และก็มีพัฒนาการดีเยี่ยมให้เห็นอยู่ตลอด เรื่องสไตล์การเล่นจัดว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ทำเกมได้ตั้งแต่กองกลางและปีกริมเส้นมีเทคนิควิสัยทัศน์การขับเคลื่อนที่ดีมาก นอกจากนี้ยังมี skill การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจมีความแข็งแกร่งทางสรีระสามารถรับแรงปะทะกับศัตรูได้ดีมาก ซึ่งที่สำคัญที่สุดคือภาวะความเป็นผู้นำมิฉะนั้นเขาคงไม่ได้เป็นกัปตันทีมของวิลล่าในวัยแค่ 24 ปีแน่ ถึงแม้ผลงานโดยรวมของต้นสังกัดจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากนับแค่ส่วนตัวจัดว่าไม่เบานะครับ พี่แกยิงไป 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เชื่อว่าถ้าได้ย้ายทีมจริงๆ ยังไงน่าจะได้มากกว่าเดิม 1 เท่าตัว อันดับ 5 เอมิเลโน บูเอนเดีย จากนอริซิตี้ 8,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ พอมาค้าแข่งกับสโมสรเล็กๆ อย่างนอริซิตี้ มันก็ไม่แปลกที่ดาวรุ่งอย่างเอมิลิโน บูเอนเดียจะรับค่าเหนื่อยที่น้อยมากๆ ประมาณ 8,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งทำกลางผลงานอันห่วยแตกของต้นสังกัด ถ้าหากไปเจาะลึกดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าหนูคนนี้ เชื่อได้เลยนะครับว่าสโมสรอื่นๆ พร้อมประเคนค่าจ้างให้มากมายกว่านี้เป็น 10 เท่า ไม่ว่าจะเป็นการดวลชนะคู่แข่ง 228 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาส 73 ครั้ง แทงทะลุช่อง 12 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 92 ครั้ง เรียกฟาวล์ 47 บวกกับอีก 7 แอสซิสต์เชื่อว่าทางนอริชตกชั้นไปดูอย่างไรไอ้หมอนี่ได้ย้ายทีมแน่นอน เพราะตอนนี้หลายๆสโมสรกำลังสนใจมากๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลนี่แหละครับ อันดับ 4 ดีนเฮนเดอร์สันจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่าเหนื่อย 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่เป็นเด็กปั้นจากค่ายแมนยูโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมทอดตลอดช่วงที่ผ่านมา ย้ายมาเศร้าเฝ้าให้ดาบคู่ในสัญญาเช่า ซึ่งเฉพาะซีซั่นนี้เก็บไป 10 คลีนชีทเทียบเท่ากับอลิสันเบเกอร์และแคสเปอร์ชไมเคิลซึ่งที่สำคัญนะครับคือพาพลพรรคดาบคู่เสียไปเพียง 25 ประตูเท่านั้น เป็นรองก็แค่หงแดงว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมเดียวที่เสียไป 21 ประตู ซึ่งหารู้ไหมว่าปัจจุบันนะครับไอ้หนูวัย 13 ปีคนนี้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นด้วยผลงานที่เฉิดฉายรวยเสน่ห์แบบนี้มันถึงเวลาแล้วเหรอครับที่พี่แกควรจะได้ค่าจ้างมากกว่านี้ แต่อยู่ที่ว่าจะได้สัญญาใหม่กับแมนยูหรือจะย้ายมาเฝ้าเสาให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถาวรกันแน่ต้องติดตาม อันดับ 3 ยูรี่ เตเลมอง เลสเตอร์ซิตี้ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาเลือกย้ายจากโมนาโกมาเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวตามที่สื่อรายงานคือ 40 ล้านปอนด์ แต่ก็งงเหลือเกินว่าทำไมค่าเหนื่อยราวๆ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ทั้งที่พี่แกคนนี้จัดว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องอีกคน บทบาทหลักๆก็ควรจะเป็นคอยคุมโซน ไล่ตัดบอลทำลายเกมคู่แข่งถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็จัดว่ามีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพ ซึ่งทักษะด้านเกมรุกก็แจ่มไม่เบานะครับ ปีนี้มีส่วนร่วมเยอะมาก พี่แกมีโอกาสยิงทั้งหมด 77 ครั้งตรงกรอบ 23 เปลี่ยนเป็น 6 ประตู ซึ่งนอกจากนี้นะครับสร้างสรรค์โอกาสทองให้เพื่อนร่วมทีมไป 12 ครั้ง เปลี่ยนเป็น 9 แอสซิสต์ซึ่งพอเห็นแบบนี้นะครับ เลยสงสัยว่านี่แม่งเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อย 35,000 จริงอ่ะเนี่ย อันดับ 2 เจมส์แมดดิสัน เลสเตอร์ซิตี้ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากนักเตะทีมเล็กๆของโคเวนทรีซิตี้นะครับ วันนี้เขากลายเป็นดาวเด่นที่เฉิดฉายมากๆกับเลสเตอร์สำหรับเจมส์แมดดิสันซึ่งปัจจุบันพี่แกเป็นหัวใจในเกมรุกของทัพจิ้งจอกสยาม มีความโดดเด่นมากในเรื่องของการเชื่อมเกมตรงกลาง วิสัยทัศน์ดีเยี่ยมเทคนิคร้ายกาจส่วนผลงานในซีซั่นนี้จัดว่ายอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาส 75 ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 46 ครั้ง แท็กเกิล 53 เรียกฟาวล์ 81 แอสซิสต์ 3 ยิงได้ 6 ซึ่งเมื่อดูจากผลงานที่เห็นแล้วมันทำให้ค่าเหนื่อยที่รับอยู่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม่งกระจอกไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าแมนยูพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยและค่าตัวให้จำนวนมาก ส่วนจะพรากได้ไม่ได้ก็ต้องติดตามตลาดหน้านู่นเลยครับ อันดับที่ 1 แทมมี่ อับราฮัมจากเชลซี 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เรื่องสัญญาใหม่ของแทมรี่กับเชลซีตอนนี้ยังหาบทสรุปที่ลงตัวไม่ได้ เพราะจากรายงานระบุไว้ว่า ตอนนี้น้องหน้าเงินอยากได้ค่าเหนื่อยแตะหลัก 180,000 ปอนด์เหมือนกับทางต้นสังกัดสิงโตน้ำเงินครามไม่ยอมอนุมัติให้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยแววที่ฉายออกมาได้เข้าตากับการซัดไป 13 ประตูจาก 25 เกมในพรีเมียร์ลีกจริงอยู่ที่ค่าเหนื่อยปัจจุบัน 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันดูน้อยเกินไป แต่ถ้าจะเรียก180,000ตามข่าวลือมันก็ดูเล่นใหญ่ไปหน่อย เพราะนี่คือปีแรกของเขาเท่านั้น บทพิสูจน์ของแทมมี่อับราฮัมถ้าอยากได้ค่าจ้างระดับนั้นสถิติการพังประตูต้องโหดกว่านี้ และรักษามาตรฐานให้คงเส้นคงวาด้วย และชาวขอบสนามล่ะครับ คิดว่าใครได้น้อยเกินไปและเขาควรได้เท่าไหร่กันบ้าง และนี่คือขอบสนามท็อป 10 หากดูแล้วชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม